มาให้คะแนนของกินในทริปที่เราไปเที่ยวเฉิงตูกับฉงชิ่งกัน ทั้งของคาวของหวานอาหารจีนรสชาติเป็นไงมาดูกันเลย อันนี้เป็นหม้อไฟปลาย่างแบบเสิร์ฟมาทั้งตัว รสชาติแซ่บๆ feel คล้ายกับต้มยำบ้านเรา บะหมี่ดันดันราดซอสถั่วนัวนัวๆเผ็ดแซ่บหม่าล่าเส้นนุ่มดีงามมาก อันนี้เจอได้ตามทั่วไปเลยนะ ในห้องอาหารเช้าโรงแรมเราก็มีอร่อยเหมือนกัน อันนี้เป็นเครปไส้ตุ้ม ชิ้นใหญ่ดี แต่รสชาติยังไม่โดนเท่าไหร่ ต่อด้วยชานมเจ้าดังที่เฉิงตู top ด้วยฟองครีมนมนุ่มๆ และมาไม่ถึงเมืองจีนแน่ๆ ถ้าไม่ได้ลองอาหารเสียบไม้โรยผงหม่าล่า รสชาติก็มีถูกปากบ้างไม่ถูกปากบ้างแล้วแต่ร้านเลย และต้องมาลองร้านชาเก่าแก่ที่เปิดมานานกว่า ร้อย ปี และมีลีลาการเสิร์ฟที่ไม่เหมือนใคร มันก็ชารสชาติธรรมดานี่แหละ แต่ลีลานี้ให้เต็มสิบเลย ส่วนอันนี้ตอนแรกเดินผ่านนึกว่าเป็นเต้าหวยน้ำขิง แต่เปล่าจ้า เป็นเต้าหวยราดหม่าล่าแซ่บๆ และทริปจีนของฉันจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้นั่นก็คือเฮที โดยเฉพาะแก้วนี้triple มัทฉะให้เต็มสิบไม่หักกาแฟ robot ทำลายลาเต้เป็นน้องแพนด้าน่ารัก แต่ไม่ค่อยเข้มกาแฟเท่าไหร่ใครสายติ่มซำบอกเลยว่าต้องลองร้านนี้นะ ดีกรีมิชลินไกด์ครัวซองกรอบๆ หน้าหมูหยองอันนี้คือแนะนำเลย และร้านชาชีสที่มีสาขาเยอะมากในฉงชิ่ง อร่อยหลายเมนูเลยนะ ร้านโยเกิร์ตปั่นสายสุขภาพดูดเพลินๆ คนรักช็อกโกแลตต้อง love ร้านนี้แน่นอน และปิดท้ายด้วยนั่งกินชาบูหม่าล่าดูวิวสะพานตอนกลางคืนสวยๆที่ฉงชิ่ง ใครเคยกินร้านไหนบ้างคอมเมนต์บอกหน่อย